ครับ อัปเดตกับแสนแชมป์นะครับ วันนี้พาเดินออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มากินน้ำในลำห้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นลำห้วยที่เราขุดลอกใหม่ เพื่อให้มีน้ำเยอะนะ ช้างก็จะได้นอนอาบอย่างสบายๆนะครับ วันนี้ขอเวลาพิเศษให้แชมป์นิดนึง ปกติก็จะกินน้ำทางสายยาง แต่วันนี้เราพามากินน้ำในลำห้วย ใช้งวงกินเองนะครับ ลองเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันให้มันมีความหลากหลายเพิ่มขึ้น เพื่อให้แชมป์ได้มีกิจกรรมที่ไม่ซ้ำซากจำเจเกินไปนะครับ กินน้ำเสร็จแล้วก็จะอาบน้ำถูเนื้อถูตัวให้แล้วก็ค่อยพาไปกลับไปยังที่พักนะครับอ่าแสดงว่าอยากจะอาบน้ำอ่าแชมป์ไปนั่งลงมาลงนั่งลงดีๆลงไปอ่าลงไปลงมาค่อยๆค่อยๆค่อยเบนหัวมาทางนี้ก่อนเบนมาทางนี้ก่อนลึกไปมาทางนี้เบนมาเบนมาขวามาขวามาเบนมาเพ่เออเอานั่งลงเอานั่งลงลูกค่อยๆค่อยค่อยๆเออค่อยๆเออค่อยเอานอนลงนอนลงมาเร็วนอนลงมานอนลงเอานอนลงมาเออนอนลงนอนลงไปลูกนอนลงมาดีๆเอานอนลงนอนลงเออนอนลงมาเออนอนลงเออเออนั่นแหละเก่งอ่า